Hej.
สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานนะคะไอก็ไปบ้านพี่สาวค่ะทุกคนไปจัดการเรื่องน้ำแล้วก็ทำความสะอาดหน้าบ้านนิดหน่อยนะคะ
Men man måste göra så här först innan man
มี เดี๋ยวเอาให้
ว้ายมันดีแท้
กาวนี่วะ เอาโอเค
มายัง
ภายในมีนาทีนี้
บ่มีเงินให้เราแก้วปลาแดกบองมาให้ก่อน เออบ้านหลังนั้นแก้วปลาแดกบอง
ถ้ามีของครบลุงก็ยังปัญหา
บ่ได้เอามามันมีแล้วมันขนขึ้นมาบ้านหมด
ของห้อเนี่ยพ่อใหญ่ เดี๋ยวไปซื้อของห้อมาสองตัว
คลิปที่ถ่ายจากบ้านพี่สาวเนี่ยพี่ขุนเป็นคนถ่ายนะคะ ทุกคนค่ะเขาก็จะถ่ายของเขาไปเรื่อยๆรอบๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดูของงอกผม
บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของยังไม่ได้เข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านไม่เคยเห็นบ้านที่เป็นบ้านจริง ๆนะคะ ก็มีแต่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องนะคะ ที่เที่ยวมาดูมาทำความสะอาดค่ะ
น้ำยังกับพ่อใหญ่น้ำยังจะทางเข้ามาหั่นน่ะ
บริเวณนี้นะคะถือว่าเป็นชุมชนใหม่นะคะ ถือว่ายังไม่มีความร่มรื่นเท่าไหร่ก็ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าแต่ละหลังนี่เขาก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในราวๆประมาณ 1-2 ปีนี้ละค่ะ
ดอกดาวเรือง เอาดาวเรืองลงกระถาง <laughs> อุ้ยนาฬิกาจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> สวยไหม นี่
Fint.
And another one I have to make this one, that one also. So I use this. อันนี้มันเป็นต้นดาวเรืองที่แม่แบบเขาหว่านไว้นะคะ หว่านไว้ เดี๋ยวไอจะเอาลงปลูกให้พี่แหม่มอีกสองกระถาง จริงๆแม่ก็ปลูกไว้แล้วแหละ แต่แกไม่ได้มาดูนานแล้วทางนี้ ประเภทใส่เสื้อผ้าสีขาวๆมาทำสวนเนาะ ดาวเรือง จริงๆมันต้องเอาดอกไม้ที่มันอยู่แบบ อยู่ทนกว่านี้น่ะเพราะดาวเรืองนี่เดี๋ยว นี่ ชูแมบ น่าจะได้อยู่นะ โอเค <laughs> Vi ska kolla av mig.
แม่ไม่ได้ซื้อ ร้านใหญ่
เนี่ยจากบ้านแหม่มมาถึงเส้นใจกลางเมืองแป๊บเดียวเอง5 นาทีเองแล้วเราขับออกมาประมาณ ก็ไม่ได้ไกลเลย โอ้โอเคโอเค คือถ้ามาจากทางในเมืองหนูว่าใกล้กว่านะตา เอาจริง
39
เหรอ
39แล้วก็นี่ไกลกว่าแหละทั้ง
เหรอ
มาเออ40ตัวนี้ทั้งนี้30กว่า
อาหารเที่ยงวันนี้นะคะ เย็นตาโฟเส้นใหญ่ของไอนะคะ พี่ขุนทาน ข้าวมันไก่นะคะ ชอบมากข้าวมันไก่ใช่ไหมอร่อย
อร่อย
โอเค
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ พี่ขุนก็ไปช้อปปิ้งค่ะทุกคนได้ของมาเยอะเลยค่ะ ไอก็เดินที่เดอะมอลล์จนถึงประมาณ4โมงเย็นนะคะ ทุกคนประมาณ4โมงครึ่งอะค่ะ ถึงได้กลับกันเมื่อวานนี้นะคะ ก็ไปซื้อของมาให้แม่ด้วยนะคะทุกคน
ตอนนี้เรา take a break นะคะ Fika fikarast. <laughs> ไอเอาชาไทยนะคะ อุ้ยชาไทย แล้วก็จะมี แจมโรนะคะ เป็นชาเขียว ยำโรชาเขียว แล้วก็ อันนั้นเป็นช็อกโกแลตร้อนเนาะ ตอนนี้พี่ขุนก็เหนื่อยมากแล้ว Är du trött eller hur?
Ja, trött faktiskt.
อ๋อ Smaka på det. อร่อยไหมคะ
Nej.
อร่อย <laughs> วันนี้ช็อปกระจายเลยทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านว่าเราช็อปอะไรบ้าง <laughs> เอาซ่อนอยู่ทางนี้อีก โอเค ชาไทย อร่อยมาก Du måste prova. Testa.
Åh, vad gott. Sött.
อร่อยค่ะ
Vad är det för smak?
อืม ตอนนี้ไอมาซื้อเสื้อให้แม่นะคะทุกคน เป็นของอีโตคินนะคะ ได้ไปตัวหนึ่ง <laughs> เขาลด 50% ก็เหลือ1,000 กว่าบาทก็ราคาดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาไปให้แกตัวหนึ่ง ซื้อยกทรงให้แม่ด้วยนะคะ ยกทรงกับกางเกงในของเวียนนานะคะ เพราะของเวียนนานี่จะเหมาะกับคนที่แบบมีเนื้อเยอะๆนะคะ ไอก็ซื้อให้ตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนเสื้อตอนนี้ลด 20 30 40 50% นะคะ เสื้อของผู้หญิงเนี่ยค่ะ ชุดผู้หญิงสวยมากเลย ของมินนาก็สวยค่ะ มองไปสวยมาก <laughs> ตอนนี้อายุจะเข้า 50 แล้วก็จะมองหาเสื้อผ้าแบบนี้ <laughs> ตึงตึงทุกคนสวยมากเลยพี่ขุนนั่งรออยู่ที่ร้านเบเกอรี่นะคะ ไอทิ้งแกไว้ เดี๋ยวไอกลับไปหาแก พี่ขุนนั่งรออยู่ที่ร้าน Bread Talk ค่ะ นู่นร้านนู้น Jag ser inte någonting, jag har inga glasögon.
Det syns.
<laughs> สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้าวเช้ากับพี่ขุนนะคะ พี่ขุนจะต้องกินโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่า คือแกมีปัญหาเรื่องท้องแน่นนิดนึง แต่วันนี้เข้าห้องน้ำปกติแล้ว เมื่อวานไปเดอะมอลล์ก็ไปซื้อโยเกิร์ตแล้วก็มุสลี่นะคะ ไอก็พยายามให้แกกินพวกผลไม้นะคะ วันนี้มีแก้วมังกรแล้วก็มีกล้วยน้ำว้า Vill du ha
Svensk frukost.
äpplen?
Nej tack.
โอเค ไอก็ได้ส้ม ไอก็จะกินโยเกิร์ตนิดหน่อยทุกคน คือไอ้น้ำหนักเพิ่มเยอะมากเลยเมื่อวานไปลองกางเกงเนาะ คือใส่ไซส์ M ไม่ได้แล้วทุกคนต้องเพิ่มเป็นไซส์ L อ่ะ
Och så drakfrukt.
อืม
Fint. Och bara.
อืมอันนี้ประมาณกิโลหนึ่งนะคะ 950 กรัม น่าจะเป็นของนำเข้าค่ะทุกคนเพราะว่า
Är det importerat eller?
อืมอืม
Mm.
เพราะราคาเอาเรื่องอยู่นะคะ กล่องนี้น่าจะประมาณ Den här det är 250 บาท eller något. Kommer inte ihåg.
Ja. Inte så billigt.
มันก็ไม่ถูกนะ ถ้าเทียบเป็นเงินสวีดิชน่ะ ของพวกนี้ถ้าเรากินที่ยุโรปมันจะถูกใช่ไหม แต่ว่าถ้ามากินที่เมืองไทยมันจะแพง ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะมันของนำเข้า ไอ้ก็จะชิมนะคะ รสชาติว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่อันนี้พี่ขุนเอารสวานิลา ไอ้ไม่ชอบ ไอ้ชอบรสธรรมชาตินะคะ รสธรรมชาติแล้วก็ใส่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ขอนิดเดียวพอ Får jag lite müsli också, darling?
Mm. Jag trodde inte du ville ha det. Du gillar inte det.
<laughs> Jag måste gå ner i vikt. <laughs> คืออยู่บ้านก็กินข้าวปกติใช่ไหม กินข้าวเช้ากินกับพ่อกับแม่ไง ก็กินอาหารไทยเนาะทุกคนก็กินข้าวไง โอ้ยน้ำหนักพุ่ง มันเป็นยังไงอร่อยไหมคะ
Hallå? Mm. Ja.
เดี๋ยววันนี้กินข้าวเสร็จจะพาไปตัดผม ตัดผม อ้าวไอลืมมาช้อน <laughs> ช้อนไหนไม่มี ไปตัดผมแล้วก็ไปทำอะไรอีก Kan du ta lite mer nära, närmare
Mm.
kameran? โอเค จะไปตัดผมแล้วก็จะโทรไปติดต่อที่ที่เขาผลิตยาหม่องไพรอะค่ะ พอดีได้เบอร์โทรมาแล้วอยู่โคราชนี่เอง แต่ไม่รู้ว่าอยู่อำเภอไหน ผมยาวแล้วเดี๋ยวดู <laughs> เขาบอกว่าผมฉันยาวฉันดูแก่มาก
Mm.
Du sa du ser gammal ut när du har långt hår.
Det var du som sa.
Det är du som sa.
Det var du som sa det.
Du sa det
Oj.
innan det. Inte idag.
Mm.
Mm. Jag tycker det är lite för sött.
Ja, kanske.
อืม
Du vet det som efterrätt.
ใช่ทุกคนมัน คือมันเป็นรสวานิลานะ มันรสชาติมันก็จะหวานนิดนึงอ่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวฉันบอกนะไปอยู่ พอเราไปอยู่สวีเดนนานๆไหนก็ไม่ชอบกินของที่มันมีรสหวาน Vad tycker du om musli?
Ja, det är standard.
โดยบริษัท P&P Food Production จำกัดนะคะ คือนำเข้านะคะทุกคน จากประเทศเยอรมนีนะคะ Made in German
Mm.
Germany
Ja.
เนี่ยค่ะ ขอฟ้องทุกคนว่าพี่ขุนน่ะเอางานมาทำด้วย เมื่อเช้านั่งเช็คงาน ไอ้ก็เลยเอ็ดว่าโอ้โหพักแค่อาทิตย์เดียว ปล่อยวางเรื่องงานได้หรือเปล่า ตากผ้าก่อนทุกคน นี่ กางเกงเล เกงเลตัวนี้ไอ้มีใช้ตั้งแต่ตอนอยู่มข รักมาก เมื่อวานทำเย็นตาโฟหยดใส่เสื้อสีขาวตัวนี้ ออกอยู่นะ ซักออกอยู่ เสื้อของ Ten and Co ใส่มาเป็น 20 ปีแล้วมั้งเสื้อตัวนี้ เก็บไว้ในตู้ ตากผ้าให้เสร็จก่อน โอ้หล่อมาก <laughs> ยังไม่เสร็จเลยหล่อมากนะ
Det är fint, men jag vill gärna ha kortare här uppe.
เขาบอกว่าเขาอยากให้มันสั้นนิดนึงข้างบน ไม่ชินมั้งเอาสั้นอีกนิดนึงละกัน
Ja, lite kortare.
แต่เราว่าเท่แล้วอะแต่นางขอสั้นอีกหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร ตะกี้ตัดผมเสร็จแล้วก็แวะไปซื้อสาคูไส้หมูนะคะ มะม่วงเปรี้ยวน้ำพริก กะปิแบบแห้งนะคะพี่ขุนได้สับปะรด แล้วไอ้ก็เอาลอดช่องสิงคโปร์มาอีกแล้วทุกคนร้านนี้อร่อยมาก นี่ อยู่ที่ตลาดสูงเนินนะ พี่ขุนกับทรงผมทรงใหม่ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะ <laughs> ตอนแรกเขาตัดรองทรงทุกคนตัดรองทรง ไอชอบมากเลยแต่ทีนี้พี่ขุนบอกว่าอยากเอาตรงนี้สั้นลงไปอีกมันก็เลยไม่ได้เป็นรองทรงเลยมันก็เป็นทรงแบบ ทรงธรรมดานี่แหละ ทุกคนมันเป็นวันที่อากาศร้อนมากๆอีกวันหนึ่งนะคะตอนไปยืนซื้อพวกของกินต่างๆนะไอแทบจะตายแดดเลยนะทุกคนแบบตายจะปิดให้ได้เลย
Kan man bara hälla över allting eller?
Vänta lite. Du ska inte göra så. Du får smaka bara.
Doppa i här då kanske.
Det finns chili i den.
Jaha. Ta lite grann.
ฝรั่งจะกิน นี่ put it in here. ฝรั่งจะลองกินน้ำ พริกเกลือค่ะ ดูสิ เป็นยังไง เผ็ดไหม อร่อยไหม
Mm.